สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมเนี่ยเราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าคู88เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้บเล่นเก็บอัตลาดเกลือนะครับผมนะก็ทุน 7,500 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจัด spin ไปที่ bet 100เลยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็จัด spin ที่ 7,500 ลุยครับผม มา ก็มาลุยเกมตลาดเกียร์หน่อยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะจัด spin รอบนี้ได้มา14 free spin เนาะครับเนาะมา เอาอันดับแรกก็สวัสดีงามเลียงนะครับผมนะก็มาอีกแล้วนะครับผม ช่วงมาต่อเนื่องก็ต่อเนื่องนะครับผม เอาสวยงามพี่น้องเอ้ยไว้แตกคู่จังซีก็มีเลี้ยงแหละครับผมจังสีมีเรื่องสวยงามเอาไว้แตก3พี่น้องไว้แตก3ไว้แตก3ไว้ เก่งครับผม เคหนึ่งเคหนึ่ง เอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยเอา ถือว่าเปิดแรกไม่แหกมันเลยนะครับผมนะเอาคูณ5รออยู่แล้วนะครับผม เอาแล้วไงตัวจากนี้สวยงาม ขบวนตอนเนี้ย เอ้ยสวยงามไว้แตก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 โอ้ยไว้ปะแตกนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมา 3,000 แล้วนะครับผมนะ สปินยังเหลืออีกหลายนะครับผม จะตลาดจะเป็นตลาดแตกหรือจะเป็นตลาดเกียร์ครับสวยงามมาอะไรครับผมขบวนตอนเนี้ยขบวนตอนเนี้ยไว้แตกไว้แตก <laughs> โอ้เอาคูณ8ล้ออยู่แล้วนะครับบาทที่นี่เอาละเอาละ เอาละนะครับผมนะ เอ้ยสวยไหวแตกพี่น้องเอ้ยคอมโบตอนเนี้ยคอมโบตอนเนี้ย เอ้ยสวยงามไหวแตกสวงจังหวะนี้นะครับผมตัวคูณก็ไหลขึ้นนะครับช็อตใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับผม เอาละครับขอตัวเพียงๆข้างหน้าหน่อยแล้วกันนะครับผมมาแล้วก็เกี่ยวกับผมสวย มีบอเอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบังไงมาจนได้นะครับก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสวยงาม <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยเหลือตั้งหลาย spin นะครับผม คูณ12รออยู่แล้วนะครับบาทที่นี่เอาละนะครับสวยงาม combo ตอนเนี้ย combo ตอนเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับ combo ตอนเนี้ยนะครับว้าย เก่งครับผม combo ตอนเนี้ยโอ้ยสวยงามเอาแล้วไงเคหนึ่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 งพี่น้องเก่งครับผม10ช่องหนึ่งโอ้ยไม่ก็เก่งครับผม มีบอมีบอ เฮ้ยมีก็ เก่งครับผมเรียบร้อยพี่น้องเน้นเน้นมีบอเว้ยเรียบร้อยครับผม บางไงแตกอีกแล้วครับก็ซูเปอร์ไปอีกหนึ่งเพนะครับผม เว้ย300เท่าไปแล้วนะครับตัวนี้เนาะครับเนาะ เปิดมาก็แหกหมาจังสี่นี่แม่นะครับผมนะ เอา มีบัวมีบัวเอ้ยสวยงามเอา ไว้เต็กไว้เต็ก ไว้เต็ก <laughs> เคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่งโอ้ยบ่มานะครับผม บังสุดท้ายเอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเปิดแรกแหกมันนะครับผมนะก็จัดไป300เท่าเน้นๆหวานเจี๊ยบเนาะครับเนาะ465พุ่นเด้อน่าจะ456พุ่นเด้อ <laughs> อ่ะมาครับผมใหม่ที่2ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะ นำตัวครับพี่น้องเอ้ย คราวนี้ได้มา12 free spin นะครับผมนะ โอ้ยเปิดแรกแหกหมานอีหลีนะครับผมจัดไป300เท่าเลยนะครับผมกำไรเน้นๆนะครับผม ขอไม่นี่อย่าเกียร์ก็พอนะครับขอแบบวังหันอีกจักไม่สวยงาม ปลาหมึกหนึ่งปลาหมึกหนึ่งโอ้ยโบมาครับผม ไปแตกไปแตก โอ้ยเงียบกริบเลยครับบาทที่เหนียว เยี่ยมเยี่ยมเลยโอ้ยสวยเฮ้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 ยบางนี่พี่น้องก็เอฟเจ๊กระเปิมเฮ้ยไว้แตกสามขอตัวเพียงเพียงว้ายไปเอฟเจ๊กระเปิมขอตัวเพียงเพียงขอตัวเพียงเพียงว้ายเอฟเจ๊กระเปิม เป็นจังไดพี่บัวเว้ยเรียบร้อยครับผมบางใหญ่แตกครับผมพี่น้องเอ้ยซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับผม เอา เหลือตั้งหลาย spin นะครับที่เหลือกำไรเน้นๆเน้นๆนะครับผมนะ <laughs> โอ้ยลิ้นกับพันกันเนาะครับเนาะ เอาแล้วไง เอ้ยสวยงามบสีแล้วครับผมทุนก็ได้คืนแล้วนะครับที่เหลือกำไรเน้นๆแล้วนะครับผมนะ ว้ายทุน 7,500 ฟาดไป 33,000เลยตัวเหนียว เอา โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยได้บังเดียวขั้วล้อนะครับผมนะก็จบไป100เท่าหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะ โอเคครับผมก็ทุน 7,500 นะครับก็แตกมา 33,000นะครับผมนะก่อนเน้นๆเลยนะครับเอ้ยแตกจากสี่กับบยูแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยเอาไปเอาข้ามุย